สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Sharkgamer Thailand ครับ วันนี้จะมาเล่น Sifu กันอีกแล้ว ต่อใจ พี สามครับ หมาย พี สี่เลย สมคำล่ำลือจริงหรือเปล่า เรามาดูกันครับ อือหือ เจอใครวะเนี่ย หยิบอาวุธซะ ได้เลยเฮลกาดหยิบอาวุธขนาดนี้ เฮ้ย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  โห อันตรายนะเนี่ย ต้องแข่งกันหลบแล้ว อือหือ ว้าว อันตรายนะเนี่ย เจ้าน่ะ อันตรายนะเนี่ย อือหือ มาดิ เฮ้ย อือหือ มา ขอเจอหน่อยเถอะ เฮ้ย โห มาว่ะ เราต้องจำกระบวนท่ามันนะครับ แล้วค่อยหลบๆไป อือหือ เอาดิ มาแข่งกันหลบไหมล่ะ เฮ้ย อือหือ โดนไปสิครับท่านผู้ชม เฮือลดเลย เดี๋ยวผมขอ up skill หน่อยครับ เออไม่ค่อยมี skill อะไรเลยครับ อือขอ skill แบบดีๆหน่อยได้ไหม มีไหมท่านผู้ชม ท่านี้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่เลย อ่ะผมขอ ท่าไหนดี เอาท่าแบบจำเป็นก่อนครับท่านผู้ชม มา จัดไปเลย อายุยี่สิบเจ็ดครับท่านผู้ชม มา ตอนเลยครับท่านผู้ชม อืออันนี้ อายุผมน้อยลงใช่ไหมครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจเล็กน้อย แต่ป่านนี้แหละกำลังได้เลย อือพอผมกลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งครับ <laughs> save ไม่อยู่จริงๆอือเอาดิมา ว้าว โหอันตรายว่ะ พวกนี้นี่มันอันตรายจริงเลยนะ อันตรายจริงเลยนะ เฮ้ย มีไม้อะไรให้เราหยิบไปไหมมีแต่ไม้พองเหรอเอาดิไปกันเลย เป็นต่อเลยครับท่านผู้ชมเราจะเป็นหงอคงแล้วนั่น <laughs> กระบวนท่าเจ้ามันช่างล่ำลือจริง <laughs> สมคำล่ำลือจริงนั่น อันนี้คืออะไร มีภาษาจีนให้อ่านด้วยครับท่านผู้ชม คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เขาเป็นชื่ออะไรกันนะ ไปกันเลย sifu ปรมาจารย์ กังฟูยิปมันเอาไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยอันนั้นมีอะไรน่ะ อะไรอ่ะเก็บไม่ได้เหรอ เกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม ไปกันเลย มันจะมีอะไรอยู่หลังประตูนี้ ว้าวทำไมโดนไฟเผา ทั้งเมืองเลยอ่ะ ใครเผาวะ ใครเผาวะเฮ้ย
The burning ceremony has begun.
ไอ้พวกนี้ มันจะมาจัดการเราเหรอโอ้โหมันเดินเข้ามาแล้ว
No outsider allowed.
เฮ้ยขอจัดการนี่ก่อนดิอือบอกให้เราออกไปครับ อือไม่ยอมออกไปง่ายหรอกโว้วโว้วโว้วมันต่อยกันเองแล้วเฮ้ยอย่าให้มันหยิบเออ เดี๋ยวมันหยิบเนี่ยมันหยิบอาวุธเราเอ้า เมื่อแต่กำบลมันหยิบครับท่านผู้ชม เพื่อให้ผมขอเอาจริงหน่อยครับท่านผู้ชมเราต้อง save ครับเราต้อง save
You must enjoy the taste.
เอาดี มา อือหือ อือหือหลบผิดเหรอ เอาดีมา อือหือ ต้องพยายามหลบครับ อือหือหลบแบบจังหวะสุดท้ายต้องงี้สิเฮ้ยเฮ้ยโดนลุมโดนลุมเอ้ย โดนลุมว่ะเราต้องจัดการคนใดคนหนึ่งก่อน อือหือเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงมันทำอะไรน่ะ เฮ้ย อือหือโดนลุมครับท่านผู้ชมโอเคเราต้องเว้นระยะ จำกระบวนท่าไว้ครับแล้วค่อยค่อยๆหลบครับ โอเคครับอายุสามสิบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อันตรายเนี่ยข้าแก่มาอีกสองปีแล้วรู้ไหมว่ามันแก่เยอะขนาดไหนนั้น อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบไม่ทัน อือหือเอาวะมาดิ หมอ ข้าเตรียมรับมือกับเจ้าแล้วโหโว้โว้โว้ อือหือกะหลบผิดพลาดไปหน่อย อือหือไปกดหลบเร็วก่อนมันอ่ะ อือหือเออมันต้องหลบจังหวะแบบพอดีอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยโหล้มเลยอ่ะ สะดุดอ่ะท่านผู้ชม มีสะดุดด้วยท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ย ประมาทครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าประมาทอายุสามสามแล้ว เริ่มแก่ขึ้นแล้วสิเนาะ ไม่เป็นไร ข้าเริ่มแก่ขึ้นแล้วเพื่อจะมาจัดการแกนั่นแหละ เฮ้ยมาเหลือคนเดียวขึ้นมาไปยังเฮ้ย ขอจัดแกหน่อยเถอะ อือหือ เอาดิ มา อือหือเอาดิ เหลือคนเดียวมันก็จะ นิดนึงครับหลบท่าได้ง่ายกว่าเดิมนิดนึงมา อือหือเอาดีเออเรียบร้อย สวยงามชิฟู ปรมาจารย์ชิฟูครับท่านผู้ชม ไปต่อเลยไหมมันก็แน่นอนอยู่แล้ว พุ่งสู่ราชวังเอาไม่ใช่ ไปตามล่าคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และล้างแค้นให้พ่อเรา ใช่ไหมปรมาจารย์ ชิฟูเฮ้ย ใครมันเคารพนอบน้อมอยู่ตรงนั้นมันอะ ให้คนมันกราบเท้าตลอดเลยเงี้ยเหรอโอ้โหมึงนั่งอย่างเท่อะท่านผู้ชมแต่งตัวเหมือนรอในวันพีซเลยนะครับ แล้วมีดูดบุหรี่โชว์ด้วยเฮ้ยเอาซิก้ามาแบ่งมันดิไม่ใช่ เอายังไงล่ะทีนี้
Sifu,
ชิฟู ปรมาจารย์ครับ
my arms are yours.
เอาแขนของฉันไปอือหือ มึงไปให้แข่งเขาทำไมอ่ะ กลับไป
I recognize that uniform.
พวกนี้มันจะมีพวกโง่เง่า
It represents a school for the weak and feeble.
นะ มาเฮ้ยมันว่าเราปั่นเหรอว่าโง่เง่าเหรอไม่ได้ อือหือหลบดิหลบเออเฮ้ยเจ๋งว่ะ พอ นึกกระบวนท่าหลบกระบองได้ไหมอือตอนที่ซ้อมใน อี พี หนึ่ง อือหือเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโห หลบแบบระยะประชิด เฮ้ยอันตราย อือหืออันตรายเออ อือหืออันตรายอือหืออันตรายท่านผู้ชม โดนเลยครับ อือหือ ผมขอแบบไอ้นี่หน่อยได้ไหม up skill เตะตัดขาเออมา ขอเตะตัดขามันหน่อย อือหืออายุแก่ขึ้นอีกแล้วไปอายุสามเจ็ดแล้วครับท่านผู้ชม มา ข้าจะไม่ให้แขนข้าเปื้อนเลือดของเจ้า ขอต่อยหน้าหน่อยเออลากขึ้นมาต่อยต่อหืมมันไม่ยอมหืมเอาที่ หืม มาเออมันต้องอย่างนี้สิมา ลุยครับลุยเจ้าคือใครกระบวนท่ากระบองเจ้าเรียนมาจากที่ใดกันหืมมา มันต้องโดนมันต้องโดนเฮ้ยเฮ้ยเราโดนอยู่เนี่ย เฮ้ยหืมหลบกระทันหันมาก เอาดีมา เฮ้ย เออเราต้องขยันหลบนะครับ ถอยมากไม่ดีครับเราจะไม่มีโอกาสสวนกลับอือเอาดีขอเตะเฮ้ยโหว่าจะเตะตัดขาไปเอาบนเฉย อือมาดีผมก็ขยันหลบนะครับ เฮ้ยอือ หลบท่ากระบอง เจ้าเป็นหงอคงหรือไงฮะ เฮ้ยอันนี้ผมเล่นไปด้วยก็พลาดไปด้วยครับถ้าผิดพลาดคำใดขอประทานอภัยนะครับโอ้โห เกือบพลาดแล้วไหมล่ะเอาดิมาอือจัดนุ่งนวง เฮ้ยอือ เกือบเกือบหลบไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ยโห นิดเดียว อือขอเตะตัดขาหน่อยเหอะ ต่อยหน้าต่อยหน้าลากขึ้นมาต่อยต่ออือหลบได้ โหเอาดิเอาดิมาต่างคนต่างหลบได้มา เฮ้ยอือ เกือบไปนะ อือเอาดีมาสวยงาม ว้าว ไม่จบเหรอ ฆ่าไม่ได้วะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่ามันจะซุปเปอร์ไซย่า ใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ยว้าว ใช้พลังอะไรอ่ะ ทิ้งบุหรี่ปุ๊บ เอาทวนเฮ้ยเอากระบองทุบบุหรี่ ระเบิดเลยเหรอ นี่มึงเล่นลูก เล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย
You're almost as good as Yang.
เอาว่ะเลือดเต็ม โอ เคไม่คูณอีก
I thought he was unchallenged at that
คูณมาสามครับลดมาหนึ่ง
bastard school.
หมอไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะจังหวะนี้อืม เอาดีหมอ เฮ้ยเฮ้ยมันตัดขาแล้วว่ะ มีตัดขาแล้ว อืม โว้ อันตรายเนี่ย เฮ้ยโหกระบวนท่ามัน มีอะไรกันบ้าง อือหือแต่กระบวนท่ามันเปลี่ยนมาสามสามกระบวนท่าปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอือหือ เอาละมันสวนกลับเร็วมากท่านผู้ชมมันสวนกลับเร็วมากอือหือ เฮ้ยขอตัดขามันหน่อยเออ จอดหน้าจอดหน้าลากขึ้นมาชกใหม่เฮ้ยเอาดีมา อือหือเฮ้ยมันตัดขาเรา อือหือเอาดิมาเฮ้ย อือหือหลบไม่ทัน หลบไม่ทัน อือผมมันเผลอไปต่อยตอนที่หลบครับมันเลยหลบไม่ได้ เฮ้ออายุแก่ขึ้นแล้วอย่าทำลุงเลย
Now I understand how you were able to defeat the
ลุงสี่เอ็ดแล้ว อย่าทำลุงเลยบอกว่าอย่าทำลุงไง เฮ้ยมันก็ยังจะทำว่ะเฮ้ย มันก็ยังจะทำว่ะ บอกว่าอย่าทำลุงไง อืมอันตรายเนี่ย อือหือ ชอบโดนตัดขาว่ะ ต้อง เฮ้ยอืมมาทีนี้เริ่มรู้เชิงมันละ หมอโอเค อืมกระบวนท่าแรกมันคือตัดขาก่อนนะครับท่านผู้ชม เราเริ่มจับทิกได้นิดนึงละหมอ อืม เฮ้ยโหมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนกระบวนท่า แต่เราก็หลบได้นิดนึงเออแต่ยอดหน้าไปก่อนแล้วมาที่ตรงกลาง เพื่อจะหลบง่ายขึ้น มาเออ สวยงามหืมต่อยหน้าลากขึ้นมาซัดใหม่ หืม เอาที่ขอตัดขาหน่อยเออเตะตัดขา ชกหน้าเออมันต้องอย่างนี้ดิ มาสิครับท่านผู้ชม ว้าว เอาดิมาเฮ้ย เฮ้ย หืมพลาดท่าว่ะเราก็ลืมไปว่าท่าแรกมันเตะตัดขาก่อนเฮ้ยมันตัดขาแล้วก่อนอายุสี่หดแล้ว ลุงลุงจะสู้ไม่ไหวแล้วนะ ลุงมาสู้เพื่อการล้างแค้นอืดูครับกินเวลาไปนานกับการล้างแค้น เฮ้ยอืออันตรายเนี่ยกระบวนท่ามันมีสองกระบวนท่าพร้อมกัน หมอ เฮ้ยอือเอาดีเอาดีมาเฮ้ยเฮ้ย เอาดีมา มาดี มา อือหือ เออมันต้องอยู่นิ่งๆอย่างนี้ถือสวนกลับได้ง่ายหน่อย อือหือ เฮ้ยอือหือ เฮ้ยโหกำลังใช้ดูจุดอ่อนเลยอ่ะโหพลาดท่าท่านผู้ชมอันนี้พลาดจริงๆครับ โห ผมว่าต้องเอา
As stubborn as our elder masters.
จริงกว่า นี้ครับท่านผู้ชม ผมว่าเราต้องเอาจริงกว่านี้เออเตะตาขาต่อยหน้าเออมันต้องอย่างนี้สิ มา เอาดีเอาดีมา อือหือ อยากลำเค็ญอะไรอย่างนี้ เฮ้ยอือหือ มา เจ้านี่สมคำล่ำลือจริงๆเลยนะ มา เออ กระบวนท่าแรกมันต้องตัดขาก่อนเออ แล้วค่อยจังหวะสวนกลับ เออ อือ เฮ้ย อือเอาดิมา เฮ้ยมันจะล่วงแล้วมันจะล่วงแล้วเราก็จะล่วง เราก็จะล่วง อือ อือพลาดท่าท่านผู้ชมผมก็ลืม ลืมยกขาขึ้น เออ หาก้าวแล้ว แกนังเนือกแล้วท่านผู้ชมอือเอาดิมาอือ มา อือ เฮ้ยตัดขาเอาเฮ้ยเอาดิ อือจบสักทีครับ เรียบร้อย ฝังดินอะ เมื่อกี้เขาเรียกว่าฝังดินอะ ฝังดินกันเลยครับ จุดไฟเผาโดนเผาเองซะงั้น โห sifu บอกเหนื่อยเลย ใช้เวลาจนแก่ หนังตาเริ่มไม่ค่อยดี สงสัยต้องใส่แว่นซะหน่อยแล้ว โห ช่างยากเย็นอะไรอย่างนี้ เหนื่อยเลยครับท่านผู้ชม sifu โอเคครับนมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ครับฝ่ายตามช้างเมื่อยแลนด์ด้วยครับขอบคุณครับ ดูแสงจันทร์เพราะอาทิตย์ที่แสดส่องเฮ้ยไม่มีพระอาทิตย์มีแสงจันทร์ ไหน ลองเข้าไปในห้องของเราก่อนไหม มีอะไรไหม ที่เราต้องดู อือเอาวะต้องขออัพ skill เลยแล้วกัน โห มี skill เลยให้อัพเพิ่มได้ไหมเพิ่มไอ้กำไรได้ไหมท่านผู้ชม น่าเสียดายมันเพิ่มไม่ได้ โอเคครับนำขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ครับฝ่ายตามช้างเมื่อยแลนด์ด้วยครับขอบคุณครับ แก่ซะแล้วนั้น